ถ้าแฟนแอบไปคุยกับมือที่3แล้วเราต้องทำยังไงคะ คุณจำไว้ครับการที่คุณจะจัดการมือที่3เนี่ย กุญแจหรือตัวแปรหลัก มันมาจากแฟนของเราครับและแฟนของเราจะไปเชื้อเชิญมือที่3เข้ามาหรือไม่มันแปรผันระหว่างเรากับแฟนของเรารักกันดีหรือไม่ ความสัมพันธ์มีความสุขมากขึ้นหรือไม่เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นหรือไม่มือที่3มันเดินเข้ามามั่วๆไม่ได้หรอกครับถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันแข็งแกร่งความสัมพันธ์ของคุณจะรักกันดีก็ต่อเมื่อต่างฝ่ายต่างตอบสนองความอยากซึ่งกันและกันความรักประกอบด้วยอะไรบ้างครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากมีเรื่องของบนเตียงคำถามคือถ้ามันมีองค์ประกอบเหล่านี้ครบสมบูรณ์เนี่ยมันไม่มีมือที่3เดินเข้ามาได้ครับการที่จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งมีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับเรื่องบนเตียงมีปัญหา2เป็นเรื่องของอีโก้เรื่องที่3ถ้าคำพูดไม่ผ่านทุกอย่างพังแล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่มือที่3เข้ามา คำพูดเช่นไรครับการถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันมันไม่มีแล้วครับ พอคุณไม่ balance ไอ้3อย่างเนี้ย1เรื่องบนเตียง2เรื่องอีโก้3เรื่องคำพูดพอ3อย่างเนี้ย มันกระทบกันเนี่ยทุกอย่างพังหมดเลยครับเพราะงั้นเนี่ยต่อให้มีเงินเท่าไหร่รวยมากเท่าไหร่ความรักความสัมพันธ์ก็จะพังอยู่ดีถ้า3องค์ประกอบนี้มันไม่แข็งแกร่งมากพอครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไล่ตามนะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้แฟนไล่ตามนะครับจากราคาเต็ม 8,900 บาทนะครับซึ่งคนคนหนึ่งจะไล่ตามคุณได้ไม่ใช่เพราะคุณบังคับครับแต่คุณกระตุ้นความอยากของเขาได้มากเพียงพอคนคนหนึ่งอยากวิ่งไล่ตามคุณไม่ใช่เพราะคุณพยายามตามจี้ตามจิกครับแต่เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เลอค่าที่สุดในชีวิตและไม่สามารถเอาคุณไปเทียบกับคนอื่นได้ครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมสรุปเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สนี้ครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้โปรอยู่ที่990 บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ3ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE แอดครับ